สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูเว็บ ixatthailand แล้วกันนะครับ ixatthailand นะครับ ซึ่งมีหลายเว็บเขาว่าเป็น เว็บที่ แฮ็กอะไรสักอย่างเงี้ย ก็โดนโจมตีมาเยอะเหมือนกัน ตอนนี้ก็เลยอยากจะพูดว่า พวกผมอะนั่งพยายามทำกันมาปีกว่าแล้วนะครับ กับ ixatthailand นะครับ ผมพร้อมที่จะ ประกาศให้รู้ว่าวันที่ 20 ธันวาผมได้ นัดกันว่าจะเปิดจริงแน่นอนครับ เปิดให้เล่นแบบ ยาวๆกันไปเลย โดนโจมตีกันเยอะมากว่าไม่มีหรอก X เถื่อนจะมีได้ไง อย่างเงี้ย มีแต่พวกดักพาร์ทแค่นั้นแหละที่เอามาหลอก คนก็โง่อย่างเงี้ย โดนมาเยอะมากครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าแล้วอันเนี้ยคืออะไรครับ ตอนเนี้ย เนี่ยครับ พาวเช่นพาวตัวเนี้ยเคยเห็นใน X เถื่อน X หลักไหม ตัวกระพริบได้อะ หลายๆสีเนี่ยอะ ก็ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นพาวที่เขาทำขึ้นกันเอง และยังมีพาวอีกหลายตัวที่ เป็นแนวนี้ครับ ที่ทำขึ้นนั่นเองก็มีเยอะเหมือนกัน เนี่ยพาวเฟสแพนก็ อันนี้ก็ไม่มีใน X ไม่มีใน XAT แน่นอนครับ แล้วก็บอท5นี่ก็ไม่มีเช่นกัน แล้วก็โคลี่ เบอร์ตี้เนี่ยก็ไม่มีใน XAT ของจริงเหมือนกัน เนี่ย พาวที่ไม่มีในของจริง ยังมีพาวที่ทำกันเองอีกเยอะมาก แต่ยังไม่ได้เอามาโชว์ เดี๋ยวจะเอาของอีก คนนึงมาดูแล้วกันนะครับ สตาฟของเราเอง พีท
ปลายสายตามามอง
คลิก get on อันนี้ครับ อันนี้เป็นพาวใหม่ล่าสุดของ XAT ผมก็ได้เอามาใส่เหมือนกันครับ อันนี้เป็นพาวแบ็กที่ทำขึ้นเอง แล้วก็มี Minecraft นี่ก็ทำขึ้นเอง นะครับ พังโกบนี่ก็ใช่ครับ ทำขึ้นกันเอง
ที่อยู่กับเขาเธอเลือกถูกแล้ว
คลิกออนี่คลิก user ทั้งหมดห้องครับ ระบบ เตะ
เขาพร้อมกว่าฉัน จะดูแลเธอได้อย่างดี ฉันมันไม่มีอะไรไปเทียบกับเขาได้เลย
และอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ได้ แฮ็กอะไรของคนอื่นแน่นอนครับ พวกเราตั้งใจที่จะทำให้ หลายๆคนที่ไม่มีตังค์อยากจะเล่นแชท อยากจะเล่นพาวฟรีๆอย่างเงี้ย ผมทำให้ จัดให้ครับ และขอให้ใครที่อยากจะสนับสนุนก็ ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมโพสต์ไว้ใต้ YouTube นะครับ ใครที่อยากช่วยบริจาคเพื่อการพัฒนา แชทและปรับปรุง ixat นะครับ ตอนนี้ซึ่งเราไม่มี เครื่องเซิร์ฟเวอร์ ที่ดีๆที่เราจะรองรับคนได้เยอะ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่คือ VPS ของเมืองนอก มันเลยมีปัญหาเรื่องการทำระบบ วิดีโอแชทหรือสตรีมมิ่งวิดีโอ แล้วก็ระบบเกมต่างๆที่มันมีใน XAT นะครับ กำลังพัฒนากันอยู่ครับ ก็อยากได้งบสักหน่อยนึง ใครที่พอมีงบก็ช่วยกันหน่อยแล้วกันครับ รับรองว่าผมพัฒนากันเต็มที่แน่นอนครับ ขอบคุณครับ